หลายปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ส่วนใหญ่มาจากความรู้สึกส่วนตัว จนลุกลามกลายเป็นเรื่องงาน บางครั้งก็บานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ หน้าที่ สามร้อยสามสิบ บทเรียนที่ เก้าสิบสาม อย่าทำให้เรื่องส่วนตัวเป็นปัญหาส่วนรวม สวัสดีครับ ผมกฤษกรอุตมะ เรื่องส่วนตัวกับเรื่องส่วนรวม แม้จะเป็นคนละเรื่องก็จริง แต่คนเราจะสามารถจัดการเรื่องส่วนรวมได้อย่างเต็มที่ ก็ต่อเมื่อเรื่องส่วนตัวเราไม่มีปัญหา บางครั้งการทำเรื่องส่วนรวมได้ดี แต่เรื่องส่วนรวมกลับไม่ได้เรื่องนั้น เท่ากับช่วยคนอื่นได้ แต่เราแย่ การช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้ แต่ก็ไปช่วยคนอื่นด้วย นี้นอกจากตัวเองจะแย่ บางครั้งอาจทำให้คนอื่นแย่ไปด้วย การไม่กระโดดลงน้ำไปช่วยคนที่จมน้ำ ขณะที่เราว่ายน้ำไม่เป็น ย่อมเป็นเรื่องที่ดีกว่า เราอาจจะตะโกนเรียกร้องให้ผู้อื่นมาช่วย หรือโยนห่วงยาง ท่อนไม้ ย่อมเป็นการดีกว่ากระโดดลงไปจมด้วยอีกคน ดังนั้นควรเอาตัวเองให้รอดก่อน จะไปช่วยคนอื่น ควรจัดการเรื่องส่วนตัวก่อนจะไปจัดการเรื่องส่วนรวม ควรช่วยตัวเองให้รอดก่อนจะไปช่วยโลก